ต่างแบรนด์ต่างยี่ห้อไม่ต้องสนใจให้สนใจแค่ว่าราคา 2 คันนี้เท่ากันนะคะ ราคาเท่ากัน 129,000 บาท เดี๋ยวสายลมพาชมคันแรก TOYOTA CAMRY 2.4 Q เกียร์ออโต้ปี 2002 โอ้โห สอสายลมทำไมจะขายถูกนั้น ขายถูกค่ะ ขายถูกและดีด้วยนะ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น แอร์เย็นไม่พอฉ่ำด้วย คันนี้สายลมเป็นคน turn มาด้วยตัวเองเลยนะคะ เป็น Toyota เครื่อง 2.4 Q เกียร์ออโต้ปี 2002 สายลมมาบอกเลยว่า ยางซูมเข้ามาเลยค่ะ ยางใช้ได้อีกนานๆมาก ซูมเข้ามาเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องยางนะ ดอกยางยังอยู่ เพราะว่าเปลี่ยนให้ใหม่จ้ะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ มาดูภายใน เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากมาดูภายใน ภายในนะคะ สายลมบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังแท้ๆเดิมๆเลย มาจากโรงงานทำไมถึงว่าอย่างนั้นสายลมก็ดูอยู่ค่ะรอยแตะตามธรรมชาติ แต่ไม่มีที่ขาดนะ ลายไม้สีน้ำตาลเก๋ไก๋มากเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วเดิมๆเดิมๆทั้งคันนะนี่พวงมาลัยหัวเกียร์อาจจะมีลอกบ้างเล็กๆน้อยแต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ นี่สวยแบบคลาสสิกแล้ว โอ้โห สายลม นี่สภาพดีมากใช่ ดีจริงๆค่ะ ปี 2002 ก็บอกอ๋อสายลม มันสภาพเจ้าของเขาดูแลดีมาก ดูแลดีมากแต่รู้จักเจ้าของเป็นอย่างดีนะ เครื่อง 2.4 Q นี่หายากสายลมบอกเลยส่วนมากจะเป็น 2.0 ใช่ไหมคะ ข้างหลังดู 2.4 Q TOYOTA CAMRY จะให้ดู ซูมมาด้านข้างๆ เห็นไหมคะ หาที่จอดง่าย ที่หลายๆท่านชอบบอกว่า อ๋อ เป็นรถผู้บริหารไม่ต้องบริหารก็ซื้อได้ เพราะว่าราคาแค่ 129,000 บาทเท่านั้น มาดูเลขไมล์กันค่ะสายลมจะพาเปิดดูเลขไมล์ เดี๋ยวต่อไปก็จะพาดูห้องเครื่อง นี่นะ ซูมเข้ามาเลยจ้ะใช้ได้นะคะ ออกมาปุ๊บได้นะคะ เบาะนี่ปรับได้ เอนปุ๊บ เอนได้เห็นไหมคะ ไม่ต้องมีปัญหามาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่สอสายลมเพราะว่ารถปี 2002 มาดูเลยจ้ะเลขไมล์เป็นไงแจ่มมาก 188,284 กิโลสอสายลม ใช่ค่ะ ไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆไม่ต้องกังวลนะคะแอร์เย็นช่วงล่างแน่นสายลมบอกเลยดูฝ้าเพดานของเขาแจ่มมาก อีกประการหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปิดดูนะคะกดขึ้นได้ปั๊บโอเคเป็นไงคะรถราคาแค่ 129,000 มีม่านบังแดด โอ้โห สอสายลมอลังการงานสร้างมาก ถูกต้องแล้วค่ะ ได้อยู่ใช่ไหม โอ้ย อุ้ยไฟฟ้าสถิตได้นี่ ไฟฟ้าสถิต มาดูด้านหลังกัน สายลมพาชม กว้างขวางมากฮารุฮารามากนะคะ ดูฝ้าเพดานได้นี่ นี่กดได้ เห็นไหมเนี่ย ใส่แก้วน้ำขวดน้ำกาแฟได้หมดเลยค่ะ ดูฝ้าเพดานของเขากว้างขวางมากนะ สายลมบอกเลย นี่คือความเดิมๆของรถคันนี้นะคะ ราคาก็สุดแสนจะประหยัด 129,000 ลายไม้ของเขาไม่มีรอยถลอกเลย สังเกตได้ไหมคะ มา สีเดิมๆทั้งคันนะคะ TOYOTA CAMRY 2.4 Q เกียร์ออโต้ ปี 2002 นี่คือเดิมๆทั้งคัน ชมเลยนะคะ 2,362 ซีซี คันนี้นะ บอกเลยนะคะ 152 แรงม้า เอาต่อไปถ้าไม่ชอบความใหญ่อลังการฮารุฮารา มาเป็น HONDA JAZZ 1.5e เกียร์ออโต้ ปี 2004 เล็กๆกระทัดรัด หาที่จอดได้ง่าย ประหยัดน้ำมันสุดๆ นี่ค่ะ โครงสร้างเดิม เครื่องแน่น แอร์เย็น ตาไฟขัดให้เรียบร้อยแล้ว กับ HONDA JAZZ 1.5e เกียร์ออโต้ ปี 2004 มาดูกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าปี 2004 มาดูเลขไมล์นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 154,062 กิโล ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆ สีเทา ข้างนอกก็สีเทา ข้างในก็สีเทา ดูแล้วมันเป็นร้านกันมากเลยนะคะ หัวเกียร์เดิมๆ พวงมาลัยก็เดิม แอร์ก็ดังปกตินะคะ ดูกว้างมาก เป็นรถอเนกประสงค์ยังไงสอสายลม ที่เรียกว่าอเนกประสงค์ไม่ใช่อะไรล่ะค่ะ เพราะว่า เป็นรถ 5 ประตูพับเบาะได้เหมือนที่สายลมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะ นี่ดูพับได้ยังไง นี่ค่ะ จับแค่ตรงนี้ลง มันจะมาทั้งชุดเลย หัวเบาะก็ออกได้นะ กดตรงนี้ หัวเบาะก็ออก สาธิตให้ดูก่อน สงสัยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ จริงๆมันออกง่ายนะ นี่ ปุ๊บมา เห็นไหม เอาหัวเบาะออกได้ เห็นไหมคะ พับ ขนข้าวขนของได้ ไปเที่ยวที่ไหนก็จอดพักทานข้าวเที่ยงได้ ราคาคันนี้เท่ากันนะคะ 129,000 บาท HONDA Jazz 1.5e เกียร์ออโต้ ปี 2004 ราคา 129,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นรถ TOYOTA CAMRY 2.4 Q เกียร์ออโต้ ปี 2002 หรือจะเป็นน้องใหม่นะคะ น้องเล็ก HONDA JAZZ 1.5 E เกียร์ออโต้ปี 2004 ราคา 2 คันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือว่าเป็นน้อง 129,000 บาท จริงๆเหรอสอสายลมจริงค่ะ สนใจภายนอกภายในเข็มไมล์รายละเอียดต่างๆ ได้ที่เบอร์ 0619581819 เบอร์ของสอสายลมนะบอกก่อนว่า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเบอร์ของสอสายลม 0619581819 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ 0619581819 สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์สำหรับวันนี้ฝาก2คันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ